กับผมนะครับ คุณเกมเมอร์บอยกันอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Funky Friday กันเหมือนเดิมนะครับ ห่างหายกันไปแบบนี้นานบ้างคิดถึงกันบ้างไหม ก็สำหรับคลิปนี้มีแบบอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยมาเล่นนะครับ เพราะว่าเน็ตช้า โอเค ตอนนี้กลับมาเน็ตเร็วเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้อัปเดตใหม่คือเพลงมีอย่างเยอะ มีเพลงชิกกี้ด้วยนะครับ ส่วนท่าใหม่นี่ก็ได้ซื้อมาแล้วนะ มีท่าหนึ่งที่ผมซื้อมานี่ เดี๋ยวอยู่ไหนนะ นี่เนี่ย อันนี้ท่าที่ผมซื้อมาเนี่ย ใครเห็นบ้าง นี่ฮะ แต่จริงท่ามันดูธรรมดาไปนะ งั้นวันนี้ใช้ท่ารัดนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าท่านี้มันดูดีอะ มา เดี๋ยวก่อน ยกเลิกดิ ทำไมมันยกเลิกไม่ได้อะอ๋อ <laughs> โอเค แอนิเมชันมา ตอนนี้มีโหมด single player ด้วยนะครับ จริงๆผมยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการ loading อยู่ตลอดนะฮะ มาเลย คลิปนี้เพลงมันแน่ เพราะว่าจะทำคลิปเล่นๆให้คุณผู้ชมได้ฟังเพลงเพลินๆกันไปนะฮะวันนี้ วันนี้มีอาโกติ มีวิตตี้อัปเดตใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะเล่นอาโกติแบบยินเซตไปเลยนะ แบบความยากระดับบ้าคลั่งอ่ะ นี่ฮะ อาโกติ หมดเลย ใครสังเกตบ้างครับว่าถ้าเต้นมันจะมีแบบพวกเงาเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่พูดแล้ว ใครสังเกต นี่ใครสังเกตบ้าง ตั้งแต่มันอัปเดตมาครับ เขาเป็นแบบโมนิก้าใช่ไหม ใครอยากเล่น mod โมนิก้าครับ ที่ผมแจกไปแล้วนะฮะ ในคลิปไปดูได้ ท่าเต้นอย่างเท่มันมีแบบไทยแล้วนะฮะ ข้อความแบบไทย จบไปแล้วครับสำหรับเพลงอากอตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเพลงที่2กันเลยนะครับ เล่นกี่เพลงดีวันนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นไปทีละเพลงให้ใครเครียดกันเนาะวันนี้ ไม่มีใครมาเต้นกับผมเลยวันนี้ <laughs> รู้สึกว่าคนเขาเห็นผมบ่อยอ่ะเขา เหมือนเขากลัวผมอะ ว่าไหมใคร แต่ละคนเหมือนกลัวผมเลยมา ต่อไปครับ คือเพลงของกะปิ นี่ Beethoven Virus นะครับ นี่ น้องแมวแสนน่ารัก นอนน่ารัก <laughs> เห็นข้างหลังลำโพงไหมฮะ คลิปนี้ผมก็จะไม่ตัดต่อนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวจะมีเวลาว่างไปทำปกด้วยนะฮะ วันนี้เพื่อนผมไม่มา เสียดาย แสดงว่าไปล้างหน้ากินข้าวแน่ เพื่อนชื่อว่าสกายอ่ะ เป็นเพื่อนผมที่โรงเรียนนะฮะ แต่ก็ช่างเขาเถอะ เดี๋ยวเรามา เล่นเพลงให้สนุกกันดีกว่านะฮะ ถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวผมจะพาเขา มาทีหลังนะ โอ้เพลง โอ้โห มีกราฟิกด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณผู้ชมดู แต่แป๊บนึง โอ้ยเพลงนี้อย่างมัน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ต้องตัดต่อ ดูดิท่าเต้นอย่างนี้อย่างชอบเลย โอเค จบยัง อยากเล่นกับเพื่อนนะเอ้ยเหงา เอ้ย นี่ยังมีเพื่อนมาแล้ว อันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะฮะ คนละคน เรียบร้อย เฮ้ย เพลงสั้นจัง เฮ้ย แต่ผมชอบนะ มันกดสนุกดีอะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มา หาเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะฮะ ไม่มีเพื่อนเล่น เล่นคนเดียวเหงา เฮ้ยอะ เพื่อนมาเล่นด้วยกัน มาเล่นด้วยกันเอ้ยใครอะ โหยแต่ละคน มาเลย เดี๋ยวผมจะรอพวกเขาตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการให้ได้เล่นเพลงมาเฮ้ยนี่ไงมีคนมาแล้ว มาเดี๋ยวกาปิกาปิไม่ใช่ดิทาบิทาบิเออลืม ทาบินี่ไงทาบิ เอา Last Chase ก็กันนะครับเพลงนี่เล่นกันคลายเครียดเนาะ My Button ผมไม่ค่อยชอบเพลงนี้เท่าไหร่แต่ชอบเพลง2กับเพลง3มากกว่า มันฟังแล้วมันอินดี มาเลย เฮ้ยเพื่อน loading เปล่านี่ไงมาละ เฮ้ยทำไมเพื่อน cooldown ลดไป คะแนนลดเหรอเพื่อน เพื่อนทำไมคะแนนนายลดอ่ะ เฮ้ยมีเพื่อนมีท่ากติกด้วยนะฮะ เดี๋ยวเล่นเพลง Last Chase ไปน่าจะมีปัญหาเพื่อนนายมีปัญหาอะไรเปล่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรสกิชชี่ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไอ้ไบรท์ไซยังมีอยู่ไหมอะ มันจะไม่มีนะฮะเพราะว่า เหมือนไปเห็นไม่เห็นวี่แววเลย นี่ไม่เห็นปลายละนี่ มาละทาบิ ค้าง มาละเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง stop stop เต็มเต็มเลยเพื่อนในนี่นายฉันไม่อยากติดลิขสิทธิ์นะรู้ไหม ผมไม่อยากโดนไม่อยากโดนไม่อยากโดนอ่ะไปอ่ะ เฮ้ยเอาผู้หญิงคนนี้ดีกว่าเอา ผมก็ทำคลิปนะ เอ้ย คุณผู้หญิงอย่าทิ้งผมไป เฮ้ย เฮ้ยเอาคนนี้เอาคนนี้ เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว อันนี้เพลงเซนไปนะ สิ่งที่เข้ามาใหม่ก็มีเยอะมากมาย <laughs> เพื่อนไม่เอาเพลงติดลิขสิทธิ์นะใครจะมาดวลกับเรา ไม่มีใครนะฮะมันเขาแบบ ไม่ค่าก็ไม่ค่า <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้ผมอะ เหมือนผมโหดเกินไปอะ <laughs> ว่าปะ Love Chase เอาเพลง3ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆเอาเพลง3ละ ซองที่3ชื่อว่าซอง3ทำไมไม่ตั้งชื่อเป็นชื่อเพลงแบบเต็มมาเลยอะ งงฮะ มันผู้สร้างเขาจะขี้เกียจนะฮะ เพลงชื่อว่า Gino Size นะฮะ โอเคมาทำไมเพื่อนมัน loading ฮัลโหลน้องสาว ฮัลโหล เพื่อนไม่เต็มใจเลย เพื่อนไม่เต็มใจในการร้องฮะนี่ดู เพื่อนออกนั่นไงว่าแล้ว สุดท้ายเหลือผมคนเดียวก็ต้องมาเล่นอยู่คนเดียวใช่ นี่คือชีวิตแสนแซดของผม ใครจะมาเล่นกับผมไม่มีใช่ละ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยอะ ทำไมเน็ตมี อ้าว เน็ตผมเป็นไรช่วยด้วยโอเคโอเค บักหน่อย ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยวันนี้ ใครจะกล้าสู้กับฉันไม่มีใครเลย <laughs> แซดมาก เดี๋ยวก่อน มาเลยเลือกเพลง3นะฮะ เอ้าทำไมป้ายมันไม่ขึ้นอ่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันบอกว่าเตรียมพร้อมเล่น อ๋อนี่มี ผู้หญิงมาเล่นแล้วเอาฮาร์ดไปเลยมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแต่เราจะมาเล่น เพลงของชาบิใน เพลงที่3กันนะฮะนี่หัวกะโหลกแพะลอยได้ มีคนทำประวัติเอาไว้แล้วนะครับแต่ผมไม่อยากทำนะ เพื่อเป็นการไปแบบไปก๊อปปี้ คลิปเขานะมาเลย เธอห้ามนั้นนะ ได้ปะ ไม่ได้อะคุณผู้ชมทำไมเขา น่ะคูลดาวน์ลดไป20อะอะไรกันเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง แบรนด์เมดอีซี่เฉย <laughs> ทำไมมันเป็นเพลงเนี้ยโอเคงั้นฟังแบบไปคลายเครียดนะ เป็นเพลง original ของ Friday Night Funkin' เลย ง่ายนะฮะ เพลงแค่1 นาทีฮะ มาเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ โอ้โห อันนี้ ง่ายมากนะฮะคุณผู้ชม ทำไมมันง่ายอย่างนี้ คือระดับ easy นะฮะไม่ใช่ระดับ hard แต่ผมอยากได้แบบ hard อะขอมันยากๆหน่อยได้ไหม โอ้นี่เอานำเป็นไงล่ะความแม่นยำระดับ 73% นะฮะอ้าวออกไปแล้วอ้าวยังไม่ออกนี่นะ สำหรับใครคนไหนที่อยากเล่นแบบนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกเพลงนึงก็กัน ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยวันนี้ ใครก็ได้มาเล่นกับฉันหน่อยเหงา เอ้เพลง3มาเลยจังหวะนี้ loading นะฮะนี่ ดูเน็ต ทำไมเน็ตผมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ถ้าเน็ตผมมันเป็นอย่างนี้ต้องมีปัญหาอะไรแน่นอนช่วยผมด้วย เฮ้ยข้างหลังใครเห็นบ้าง Imposter น่าจะเห็นกันหลายคนแล้วล่ะแต่ <laughs> ผมมาบอกเฉยๆนะ มาเดี๋ยวถ้าทาบิมันเล่นไม่ได้เราก็จะเล่นเพลงอื่นไปก่อนนะฮะ Starlight Mayhem CJ กับ Ruby นะฮะนี่อย่างเท่ ผมชอบมันนี่ฮะมันเพลงมันดูแบบ make sense ดีอะมาเลย อันนี้คือเพลงของ Ruby นะฮะ อันนี้ไม่ใช่เพลง CJ นะเดี๋ยวอันนี้เล่นเพลงนึงเดี๋ยวจะเลิกละ เพราะว่าไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยวันนี้ โอ้ เบาเสียงแป๊บ โอ้เสียงนี้คล้ายๆซาบเลยนะเนี่ย โอ้โห ทำไมเพลงเป็นอย่างนี้ โอ้โห ช่วยผมด้วยเพลงนี้อย่างยากเลย พี่ซ้อมมาด้วยเพลงนี้ผมไม่ได้ซ้อมนิ้วอะ ถ้าเป็นเพลงแบบพวกทาบิอะไรพวกนี้ผมจะซ้อมนิ้วนะ โอ้เพลงเพราะ เพลงนี้อย่างเพราะเลย คลิปนี้มันจะยาวไปปะเนี่ย ตอนนี้คลิป 16 นาทีแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โห โชว์เอฟเฟกต์ไปทีนึงเฮ้ยเห็นไหมเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ แต้มนี่ไม่ลด ดูแต้มฮะ 80,000 ถ้าไปเล่นกับเพื่อนๆนี่น่าจะชนะนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ เพลง Star White จาก Star White Mayhem นะฮะ ก็ใคร